กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็จะมานำเสนอสวนน้ำวิเศษของผมนะไม่สิ สวนน้ำใน Minecraft ของผมเด้อ ปรบมือหน่อย ไป กันเลย มาถึงแล้วนะ แรกมา เรามีหลายสวนให้เล่นมากเลยจ้า ตรงนี้จะไว้มารีวิวทีหลัง อันดับแรกเรามาตรงสไลเดอร์ก่อนเลยนะ นะ จ้า นะจ๊ะ นะจ๊ะ มาตรงแรกก็จะคือตรงนี้ นี่เอง คือสไลเดอร์น้ำตกนั่นเอง ยี่ ให้คะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้เลยเด้อ อันที่สองขึ้นยาวหน่อย เดี๋ยววิ่งไปเลย เอาบันไดมาใส่อยู่แต่มันจะเปลืองที่แล้วมันจะขึ้นไม่ได้ ไม่ไหลมาตรงนี้เรา กูจะอยู่ตรงนี้ อะ ฮะ แล้วก็ไหลมา ตรงนี้ พอดี แล้วถัดมาก็จะเป็นสไลเดอร์ ฮะ สปริงบอร์ด สลอดซิ่งติ้งหิ้วหิ้ว เด้อ มากระโดดกัน ไม่โดนอีกแล้ว เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย เทส 3 เทส 4ก็ไม่โดนแล้ว เย็ดแม่ง เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรนะทุกคนนะ ไม่ได้พูดอะไร เอาใหม่กัน พอดีจะโดดลงมาตรงนี้เลย แล้วก็ เอา เฮ้ย นี่จะเป็นกรงสัตว์ ไม่ได้ใส่สัตว์ แต่ทำไว้เฉยๆ สไลเดอร์ตรงนี้ของเราก็จะคือน้ำตก เคาน์เตอร์เช็ค สวัสดีค่ะ จองบัตรเหรอคะ มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แบบเนี้ย ประมาณเนี้ย โอเค แล้วก็จะมาทัวร์หมู่บ้านด้วย เรียกง่ายๆ วันนี้มารีวิวแมปนะ อันนี้บ้านของโฮล่าแฟมิลี่ ต่อมาด้านบนนี้ บ้านของมิสเตอร์มูจิ อ้าว อีกแล้ว ไปเลยไป Minecraft นี่คือบ้านของผมเอง นะ ไอแมวดำก็อยู่เหมือนเดิม แล้วด้านล่างค่ะ สมมุติว่ารถรางผมหายก็จะลงมาขึ้นบ้านลงบ้านตรงนี้แหละ แล้วก็พาไปเล่นอีกสักรอบ ไปนานไหมนี่ เอ้า ยังไปไม่ได้แล้วนี่ ไม่เป็นไรหรอกนี่ ไป let's go. ขึ้นต้นไม้ซากุระ นี่ก็จะเป็นบ้านของตระกูลนาโควงศ์ แล้วก็ไอแพนโฮม บ้านของไอแพน แล้วก็บ้านซีเคร็ตบ้านหลังหนึ่ง คือบ้านถ้ำ ซึ่งมีวิลเลจเจอร์นอนอยู่สามคน แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆ กันเลย เฮ้ย ชอบมาแต่ไหนวันนี้ไม่ได้อยู่นาน สงสัยโดนบุกมั้ง เคฟโฮมบ้านถ้ำ นี่เราก็ได้ขยายสวนแล้ว ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย ไม้ ค่อยมา นี่เตียงก็นุ่มๆ นุ่ม โอ้ นี่โคตรสวยใช่ปะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกอันหนึ่ง เผื่อกรณีฉุกเฉิน แค่นี้นะทุกคนนะ สวัสดีครับ